ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Daily Art Show ค่ะยิ้มแฟนเลย
เขาเตรียมของอยู่
นี่ให้มาโชว์ว่ารู้ไหมมันนั่งต่อจิ๊กซอว์
<laughs> ต่อจิ๊กซอว์โชว์
ความรักมันจิ๊กซอว์เหรอจ๊ะคือต้อง
จิ๊กซอว์
ต่อของหัวใจให้เข้าที่
วันนี้จะโชว์อะไรเนี่ย
อันนี้ยังไม่เลิกเขาไม่เข้าทางแต่เขาแบบพูดถึงจิ๊กซอว์
ครับ
ก็เห็นเขาจิ๊กซอว์เนี่ยผมเลยงงว่าเอ๊ะเขาจะทำอะไรเนี่ยก็เลยถามเขาเนี่ย
ทำอะไรจ๊ะหนูน้อย
ก็จะ paint บนจิ๊กซอว์ฮะปกติเนี่ยจะปั้นแล้ว
ค่ะ
paint
อืม
แต่ทีนี้ ด้วยความจำกัดของเวลาด้วยเราก็เอาผล
ค่ะ
ของเอฟเฟกต์จากพื้นหลังที่มันเป็นจิ๊กซอว์เนี่ยมา paint
ค่ะ ค่ะ
อืมทำไมถึงเลือกจิ๊กซอว์
ได้เรื่องความหมายด้วย ครับ
มีความหมายอะไร
ก็จิ๊กซอว์เนี่ย มันจะคล้ายกับ รูบิก
ค่ะ
ความหมายจริงๆของการเล่นคือการคืนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น
อ๋อ
มันก็คล้ายๆกับความรักที่เราพยายามโหยหาของการกลับไปให้มันเหมือนเดิม
เห็นไหม
อ๋อ
ฉันบอกเลยว่ามันก็ความรักเหมือนกับจิ๊กซอว์
ก็คือต้องการประกอบมันเพื่อจะให้มันกลับเป็นภาพที่สมบูรณ์เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ใช่
โอ้
ลึกซึ้งมา
ลึกลับซับซ้อนคิดเล็กคิดน้อย
เออ เขาคิดเยอะ
เออ
คิดเจอ
เขาคิดเยอะนี่ฉันยังจะบอกว่าทอดไข่เจียวเขายังคิดเรื่องน้ำมันเท่าไหร่
เออ อืมเพื่อจะได้ความเหลืองเท่าไหร่
เออ
กลิ่นมันจะขนาดไหน
เออน้ำปลากี่หยด พยักหน้าใช่ด้วยอ่ะเดี๋ยวไปนอกเรื่องอ่ะตอนนี้นะเขาบอกว่าเขาจะต้องเตรียมนะเรามีสี artistic ให้
ใช่โอ้ลืมถามแล้วพื้นตรงนี้แหละครับพื้นที่รอง
เออ
พื้นตัวนี้เป็นไฟเบอร์กลาสครับ
เนี่ยมันคืออะไร
ไฟเบอร์
ไฟเบอร์กลาส
อืมแล้วเนี่ยมาทำแต่ง
อืม เป็นพื้นหลัง
พื้นผิว
ค่ะ
จะได้ค่อนข้างเรียบเข้ากับตัวพื้นจิ๊กซอว์
อ๋อ
คืองานของเขาเนี่ยกว่าจะได้ออกมาเนี่ยคือเขาทำหลายชั้นหลายซ้อน
ใช่ครับใช่ครับก็จะมีความประณีตในวิธีการ
อืม
ค่ะขนาดนี้เราเอาสีเขาก็บอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตรู้จักสีก่อน
อ่าสวัสดีครับ
ถามชื่อด้วยนะ
อืม
ชื่อเขาชื่อ Artistic
อ๋อ
<laughs>
สองห่อนี้มันต่างกันยังไงฮะ
ต่างกันตรงที่ว่าอีกอันนึงจะเป็นสี
อันนี้สีพื้นฐานแดงน้ำเงินเหลืองเขียวอะไรต่างๆธรรมดาแต่ว่าอันนี้จะเป็นสีผสมมุก
ครับผม
ผสมมุก
เพราะงั้นสีมันจะออกประกายประกายมุกหน่อย
อืม โอ้สีสวยด้วย
สวยสวย
เนื้อก็สวย
ใช้ได้ แล้วนี้เนี่ยเอาจิ๊กซอว์มาเนี่ยจะเพ้นรูปอะไรเอ่ย
นี่ จะขอ
นี่ เข้าเรื่อง
นางแบบวันนี้นางแบบ
เข้าเรื่อง
ต้องใช้นางแบบ
นี่ฉันแต่งหน้าสวยเพราะอย่างนี้แหละ
ก็เห็นแต่เบรกแรกเห็นแต่นั่งแต่งตาแต่งอะไรอยู่ก็งงว่าเขาทำอะไร ที่แท้คือน้องกิฟจะเขียน
นี่เดี๋ยวฉันจะให้ดูกล้อง คุณผู้ชมคะดู
สวยเหลือเกิน
ทำน้ำเสียงสวยหมด <laughs> คือสวยไงคือวันนี้ตั้งใจแต่งตาบล็อกออกมาเต็มที่ขนตาเด้ง
สวย เพื่อ
งานนี้โดยเฉพาะ
คือน้องกิฟ
เขามีบอกเขาไม่บอกแล้วนะคุยกันทางโทรจิต เชื่อว่าอย่างนั้นอ่ะ
ส่งโทรจิตไปบอกก่อน
นะคะนี่เขาก็กำลังเลือกสีอยู่นะคะเอาเลยนะคะอันนี้เขาก็จะวางจิ๊กซอว์นะคะตอนนี้ก็ทากาวนะคะ
ทากา
ก็ตอนนี้นะคะก็เอาเกโซ นะคะเกโซก็คือสีทารองพื้น
ใช่ครับก็ทารองพื้นทั้งหมด บางๆ
บางๆผมจะเลือกทาส่วนที่จะเขียนก่อน
บางๆเบาๆ
นี่ผมเห็นน้องเขาเขียนอย่างนี้ผมยังนึกไม่ออกเลยนะว่าเขาจะเขียนยังไงแบบไหนกำลัง
ใช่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  คือเรายังจินตนาการไม่ออกว่าเขากำลังจะเขียนอะไรเขากำลังทำอะไร
เออ งาน มันจะออกมาอย่างไง
ค่อยๆเขี่ยสะกิดตามร่องตามร่องอ่ะ
เขียนไปเขียนมาเผลอๆได้งานใหม่อีกหนึ่งชิ้นนะเขียนไปเขียนมา
แคะอ่ะ
แค่
เหมือนนั่งแคะอ่ะ
นี่
เกี่ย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  ตอนนี้นี่กำลังถ่ายก็ไม่ใช่ถ่ายแล้ววาดรูปดวงตา
ตาหวานขึ้นมาเชียวเลยคุณปรับโหมดเร็วมากเลยฮะ
ไม่ได้บทเป็นแน่นอน
มืออาชีพ นี่กำลังจะขึ้นรูปดวงตาคุณ
สวยอะเหมือนเลยอะ
ใจเย็น ใจเย็น ทำไมถึงเลือกวาดดวงตาคุณโย
จริงงานชิ้นนี้ ไม่อยากทำทั้งหมดฮะแล้วก็เลยเลือกส่วนที่รู้สึกว่า ถ้าไม่ทั้งหมดแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นบางอย่างแล้วสามารถแทนทั้งหมดได้ ก็เลยเลือกดวงตาวิโย
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
คุณเป็นแบบอยู่นะ
ลืมตัว
ทำหน้าเฉยๆ และดวงตาคุณโยเป็นไงบ้าง ในฐานะที่เราเขียน portrait มาเยอะ
สมบูรณ์ไปนะครับสมบูรณ์จนน่ากลัวเลย
อ่ะ
อุ้ย
<laughs>
นี่ชมหรือเปล่าชมใช่ไหม
ชมฮะชม
สมบูรณ์จนน่ากลัว
สมบูรณ์จนน่ากลัว เขียนบนวัสดุเนี่ยจะต่างกับเขียนบนผ้าใบนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ยังไงเอ่ย
ผ้าใบเขาจะมี เขาเรียกว่าอะไร texture ไว้เกาะสี
อืม
เวลาเขียนบนวัสดุเนี่ยไฟเบอร์จะคล้ายๆกับตัวจิ๊กซอว์ครับ
ค่ะ
ลื่น
โดยชั้นแรกต้อง ตบให้ไวที่สุดแล้วก็รอจังหวะให้แห้ง
อืม
เพราะพื้นผิวมีความลื่นของมัน
ใช่ครับผม
ภาพคนเหมือน ลักษณะตัวไหนที่ควรเน้นมากที่สุดหรือว่าเป็นจุดสำคัญที่สุดในการเขียนใบหน้าคน แล้วก็ figure คน
figure คน แต่ละคนผมว่าความงามของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างผมไม่ได้เขียนเอาเหมือนนะ ผมเขียนเน้นอารมณ์มากกว่า จับ
คืออาศัยแบบนั้นเป็นแค่หุ่นสะท้อนความรู้สึก
ใช่ครับผมคิดว่าเป็น นักแสดง ถ้าในงานผม
ครับ
อย่างผมเลือกนางแบบก็จะ คิดซะว่าเขาเป็นนักแสดง แล้วเราวางบทวางละครอะไรไว้ให้เขาเล่น
เพราะฉะนั้นการเลือกนางแบบนี้ก็สำคัญ
ครับผม
เพื่อที่จะได้สะท้อนอารมณ์ที่เราต้องการได้ นี่อย่างเขียนดวงตาคุณโยวันนี้เนี่ย ต้องการสื่อถึงความรู้สึกอะไรไหม
ความรู้สึกใช่ไหมฮะ ก็มองไปเรื่องการ ประกอบสร้างฮะ ว่ากว่าจะมาเป็นคนคนหนึ่งมันมี background อะไรมากมายแค่ไหน แล้วก็จุดเด่นนั่นแหละเป็นส่วน สร้าง background ให้เราอย่างคุณโยก็ มีดวงตามี character ที่ชัดเจนเป็นตัวนำพาชีวิต แต่แรกอยากได้ background ขาวพอเรียนรู้บุคลิกแล้วอยากได้บนพื้นดำ
ใช่ถึงบอกว่าทำไมขยี้ดำทุกทีงาน วิษณุพงษ์จะเห็นส่วนใหญ่จะขาวๆเบาๆแสดงว่าปกติงานชิ้นหนึ่งเนี่ย เมื่อกี้ใช้เวลานานพอสมควรเลยใช่ไหมกว่าจะเสร็จสิ้น
พอสมควรเลยฮะ1 ปีนี้ผมทำงานแค่ประมาณ ไม่ถึง8ชิ้น ชิ้นที่เป็นชุดปั้น paint นะ
อืม
และถึงทำได้มากกว่านั้นก็ ไม่อยากทำเกินไปกว่านี้
ก็คือจะมีอยู่แค่นั้น
ครับผม
ออกมาไม่เยอะแต่โดน
ใช่ครับ
เพราะว่ากว่าจะออกมา
ก็คือเขาเป็นคนละเมียดละไมตั้งแต่กระบวนการคิดแล้วว่า
นะ อืม
ในไหนการสร้างสรรค์งานที่จะต้องผ่านเทคนิคการทางประติมากรรม
อืม
เสร็จแล้วก็มาเพ้นท์มาทำจิตรกรรม กว่าจะออกมาเป็นงานชิ้นนี้
สิ่งที่ต้องระมัดระวังในการทำงานอย่างเงี้ยนะคะคืออะไรคะ
ต้องใจเย็นครับขั้นตอนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมหลังจากเราทำงานเสร็จต้องมานั่งดูงานตัวเอง
อืม
ว่างานเราให้อะไรกับคนอื่นด้วย
ค่ะ
เพราะอย่างที่เคยบอกไป ศิลปะไม่ใช่ศิลปะเพื่อศิลปิน
ค่ะ
แต่ต้อง เพื่อคนอื่นๆด้วย
ค่ะนี่ตอนนี้นะคะเราก็นะทำจนจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืมเห็นแล้วสวยงามมากครับ
สวยมากใครก็ไม่รู้นางแบบดีแต่เดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวให้เขาทำต่อให้เรียบร้อยอีกนิดนึง
โอเคครับ
นะแล้วเราก็มาคุยกันต่อถึงเรื่องโปรเจกต์
อืม อนาคต
อนาคต
อืม
คตไม่อนาตรง
อนาตรง
<laughs> นะคะของเขานะคะว่าเขาจะมีโปรเจกต์อะไรบ้างนะเดี๋ยวต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
โอเค